โอ้ยมามาหล่ะมา มาเร็ว
พี่น้องจ้า
มาเร็ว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 
พี่น้องนะคะพี่น้องมาลาวผู้ที่ยังไม่มาโฮมบุญนะคะโอ้ย <laughs> ค่ะผู้ที่ไม่ได้มาโฮมบุญเนี่ยค่ะเด้อ
ยายเป็ดเจ้ากับมาเฮ็ดคือกันติบุญหั่นน่ะ
มาเหรอเนาะเรื่องบุญศีลติ่งข้างกูบ่ได้ง่ายให้คนบอกคนเรากูดอกกูคือกินน้ำยาข้าวปุ้นกูก็มาโลดบ่ได้ง่ายจักหน่อย
ตี ตี
ฟ้าวๆเด้อ จากนั้นก็ถึงเวลาสันเพลแล้วค่ะ สันเพลแล้วหลวงพ่อเพิ่นก็สิได้กลับบ้านโอ้กลับวัดค่ะ <laughs> หลวงพ่อเพิ่นบ่มีบ้านดอกค่ะ
เอา ข้างถือฟ้าไปก็จะถือแรงเขาบ้านมันหยังล่ะพระก็ได้เพราะว่าจำวัดอยู่นั่นเว้นอยู่หน้าปุ่น
กับมุ่นเพิ่นมาเนาะยายเนาะ
เอาก็คือฟ้าไปนี่ก็คือมาให้หยังล่ะมึงก็หูว่ามึงอยู่ดอก
อีของสงฆ์ค่ะสิธุระเพิ่นก็ฟ้ากะว่าเพิ่นหลา
ก็คือบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง ใครกับเงินเก่าขาวเอามาข้าง ขากูเด้อ ลาเป็ดมาทำบุญสิงกิ่งข้างมือนี้ก็ให้ลาเป็ดนี่ นี่แต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวย ร่ำร่ำรวยรวยคือหวยด้วยเบิกรางวัลที่หนึ่ง50 60 ล้านให้ได้แฟนผู้หูให้ได้สู่ผู้งามให้ได้ไงไงเงาเงาขาวขาวอวบอวบอย่าให้เขาเก็บเซ่คือกันดูน้ำพวกนี้
หือซ้ำกอกตั้งบาทเลยหรอก
ขอให้ลาเป็ดได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาไว้ไว้ไงเด้อค่ะครู
จ้าสาธุน้ำยายจ้า
จ้า
ยายเป็ด
ไม่หยัง
ท่านหน่อยปะนี่มาขอหลายแท้
เอ้าข้างหน่อยข้างหลายมึงสิมางานกับน้ำกูข้างหลายก็มึงก็แล้วกันล่ะ
เฮ้ย จะมีกระเทินท่อนน้ำเศร้าบาทนี่ ขอ50 ล้าน60 ล้าน โซ่ขี้ไล่ก็บ่ขอจัก100 ล้าน200 ล้านนี่มันทับข้อเจ้าของตายซะ สิเป็นโพด
เอ้ากูกระทั่งหลายไปนั่งงาก้มหน้าก้มตาฝุ่นคอยแวงเงินข้องกูเต็มตนเต็มตัวกูรู้ว่าครึ่งหนังนี่กูไม่ให้ขี้ได้ดอกให้บุญจริงจริงข้างใส่บ้านใส่เมืองนั่นก็คือมาอกไก่อีหยัง กูเฮ็ดไปนี่กูมีใจบริสุทธิ์กูทำบุญทำทานไปนี่เพิ่งต้องไปท่านพ่อนแห่งกูเพิ่งคือมาอกอกอกไก่อีหยังอยู่นี่มันเป็นมึง ข้างไม่ได้ทำกูเป็นหยัง
ไว้ครูบ่าว <laughs> เชิญค่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านคนสวย
ครับผมจ้า
โอ้ มื้อนี้คือสวยเป็นพิเศษแท้เนาะผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อวานสวยกว่านี้อยู่ค่ะ <laughs> มื้อนี้ฟ้าวค่ะ เอ้ย ใจดีเนาะ อันท่านแล้วก็เซ็นชื่อนะคะ เซ็นชื่อเอา
เอากับผู้ใหญ่บ้านตัวเนาะ เซ็นให้แหม
อยากให้ตะของเซ็นเอาเนาะ
เอาเซ็นกับเซ็นซั่นนะ
บ่แม่นหม่องหั้นค่ะ เซ็นหม่องนี้
โอ้ย เอาหม่องนี้ติ
โอ้ย บ่แม่นหม่องนี้ค่ะ หม่องนี้ค่ะ เอาหม่องใดล่ะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ ค่ะ โอ้ เซ็นอีกหม่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ
อีหยังอีกผู้ใหญ่บ้าน
ยังอีกหม่องหนึ่งค่ะ หม่องนี้ค่ะ
โอ้โห ผู้ใหญ่บ้าน คือไล่ทำอายแต่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ใส่มา
บ่แม่นค่ะ อันนี้สักยันต์ไล่เสียเพนค่ะ
สาธุเด้อ เกิดชาติหน้าสันใดให้ผู้ข้านี่ได้แฟนสวยคือแม่ผู้ใหญ่บ้านเด้อ
เอ้ย บ่เซ็นให้อีหลีติคะ
บ่ละ ฟ้าวไปธุระ ไปดอก ไปดอก เอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล เหรอ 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 เว้ย คอนโทรลเร่งแอคโคขึ้นให้จักหน่อยแน่ เสียงแม่ผู้ใหญ่เฉลยแล้วรอสวยๆ นะ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ผู้ที่ว่าท่านมาโฮมบุญ ว่าท่านมาทาน อยากมีใจกินบุญสุนทานก็มาเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้กองอำนวยการก็ยังเปิดรับอยู่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้ก็สิขออาราธนาที่โต๊ะข้างนะคะ ผู้ที่มาทำบุญนำทาน และทั้งกองอำนวยการก็เข้ามาท่านประกาศชื่อให้นะคะ ก็มีสามสี่คนนี่แหละค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ประกาศให้ ค่ะ พ่อมานิตพร้อมครอบครัว อันนี้เพิ่นกับมาท่าน 500 บาทนะคะ ค่ะ คนที่สองค่ะ นายแหล่กอดตอดพร้อมครอบครัว อันนี้ก็ 500 บาทนะคะ ค่ะ คนที่สามค่ะ ที่ได้ซื้อยังตกค้างนะคะ นางสาวเหียน เพี้ยนตลอดพร้อมครอบครัว อันนี้ก็ 500 บาทนะคะ ค่ะ ยังอีกผู้หนึ่งค่ะ ที่และซื้อน้ำที่ตกค้างยังบ่ทันประกาศให้ ยายเป้สิทธิ์ตลอด ไม่หยังล่ะนี่ อ๋อ ครอบครัวยังไม่พร้อม 20 บาท โอ้ย 20 บาท เจ้าก็มานะแม่เนาะ คือบ่พร้อมกันค่อยบ่ค่อยมาเนาะ มาค่ะ ผู้ใดบ่ทันมา
โถ แม่ผู้ใหญ่บ้าน ประกาศได้ชัดเจนดีแท้วะ
ประกาศให้ทีหลังค่ะ
อันแม่ผู้ใหญ่นี่ก็ดู ภาษาว่าครอบครัวบ่พร้อม มันก็เว้าแจ้งเว้าชัดย้ำอยู่หั่น คนได้ยินกูคักกะดอกกะเดี้ยเนาะ มันกูบ่ท่วงนี่บ่ เขาว่า แม่ผู้ใหญ่บ้านซื้อคะแนนเสียงเอา มันเป็นจังซี่บ่ หิมาหนีมาบ้านเขาห้าง ฝังมึงใส่หัวกระจายข้าง บ่ท่วงนะอีแม่ผู้ใหญ่
หยันชนะเลิศ งานนี่
กับท่านได้คือเก่าล่ะค่ะ
เป็ดก็เป็ดเถอะ
ท่านอยู่หม่องเก่าเด้อค่ะเด้อ
เจอเฮียนเข้าไปนี่
ต่อไปดีแม่ผู้ใหญ่ก็จะได้เหมือนหน้าที่นะคะ
เป็ดเลยเป็ด
ค่ะเมื่อแรงผู้ใหญ่อยากมาฟังล่ำก็มาฟังล่ำต่อค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ รู้สึกว่าทั้งใต้มันสิเย็นโอ้ยห้ากว่ามึงเอ้ย วันทุมาฟังล่ำเย็นเหมือนเรา <laughs> สวัสดีค่ะ